และนี่นะครับผมคือผลงานการก่อสร้างนะครับผมหอพัก 6 ชั้นนะครับผม 70 ห้อง จะเป็นห้อง standard เป็นการดีไซน์ให้เข้ากับขนาดห้อง เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยได้มากที่สุดนะครับผมห้องขนาด 36 ตารางเมตรนะครับผมซึ่งมีห้องนอนแยกต่างหากนะครับผมเป็นห้องนอนใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะพามาพบกับผลงานการก่อสร้างของบริษัท Top and Mid และเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งของบริษัท PX Syntech นะครับผมซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี้จะเป็นอาคาร 6 ชั้นนะครับผมตั้งอยู่ย่านเมืองเอกรังสิตและติดกับมหาลัยมรังสิตนะครับผมในนี้นะจะเป็นย่านของหอพักทั้งหมด อาคารนี้นะครับผมเราดำเนินการตั้งแต่การออกแบบจนถึงการตกแต่งภายในและส่งมอบงานจบที่เราที่เดียวนะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับผมนี้จะเป็นอาคาร 6 ชั้นนะผมจำนวน 70 ห้องนะครับผมจะมีห้องใหญ่นะผมที่มีห้องนอนในตัวแยกต่างหากนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปรับชมกันข้างในนะครับตามมาครับ ที่เรายืนอยู่นี่นะครับผมจะเป็นห้อง standard เป็นการดีไซน์ให้เข้ากับขนาดห้อง เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยได้มากที่สุดนะครับผมอย่างเช่นด้านขวามือนะเราจะดีไซน์เป็นตู้รองเท้า สามารถเก็บรองเท้าได้ถึง 3 ชั้น เข้ามาเราถอดได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นบาน soft เหมือนกันนะฮะข้างบนนะเราจะมีราวแขวนกระเป๋า หรือจะแขวนร่มก็ได้นะครับผมให้กับคุณลูกค้านะถัดมานะครับผมด้านขวามือเราจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาด 2 ตู้นะครับผมที่เราเป็นมิวเรียบง่ายโทนสีขาวเป็น 2 ตู้เป็นบาน soft นะเป็นบาน soft เหมือนกัน นะครับผม สามารถเก็บตู้เสื้อผ้าได้นะครับผมกว้างขวางข้างบนเป็นชั้นเก็บกระเป๋าได้นะครับเป็นบาน soft ส่วนด้านซ้ายมือเรานะผมเป็นพื้นที่ที่เราดีไซน์ให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งผมโดยเนื้อที่ที่เป็นส่วนก่อนจะถึงที่นอนนะตรงนี้ก็คือสามารถจะมีชั้นที่เก็บของ นะครับตัว top ก็จะเป็นตัว top หินนะครับผม top หินนี่ก็ให้ความคงทนแข็งแรงนะครับผมแล้วก็จะมีกระจกเงานะครับผมเป็นวงรีทำให้ดูสบายตาเหมาะกับคุณผู้หญิงใช้ในการแต่งหน้าข้างบนนะผมเราก็จะเป็นชั้นที่จะวางของเก็บของของคุณผู้หญิงได้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกถัดมานะครับผมจะเป็นชั้นวางทีวีนะครับผมตัวนี้เราจะวางทีวีได้เป็นเคาน์เตอร์ top หินจากโรงงานของเราเช่นเดียวกันนะครับผมสีขาวให้ความสวยงามสบายตาและแข็งแรงคงทนตัวนี้เรียบง่ายตามสบายและด้านซ้ายมือแล้วนะครับผมจะดีไซน์ให้เป็นที่นอนนะครับผมโดยหัวเตียงนะครับผมจะเป็นโทนเรียบง่ายและสีขาวเรียบง่ายให้ความสบายตาดูสบายสบายเหมาะแก่นักศึกษาที่จะเข้ามาพักก็จะเป็นที่นอนนะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับผมจะเป็นเคาน์เตอร์โต๊ะทำงานนะครับผมปูด้วย top หินนะครับผมเป็น top หินของบริษัทนะครับผมบริษัทเรานะครับมี top หินมากกว่า100แบบนะครับผมให้คุณลูกค้าได้เลือกตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับผมสามารถเข้าไปดูในเพจได้หรือสอบถามเราได้นะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นขาเหล็กนะครับ top นี้ก็จะเป็นขาเหล็กดีไซน์ให้ความคงแข็งแรงและก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กตั้งทำงานแล้วก็จะมีพื้นที่ในการวางของต่างๆนะครับเราจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับผมเพื่อให้ได้อารมณ์เห็นทิวทัศน์ข้างนอกแล้วก็จะมีม่านตัวสีเทานะครับผมไว้กันแสงนอนหลับสบายแน่นอนครับผมส่วนห้องนี้นะครับก็จะมีระเบียงในตัวนะครับผมเป็นระเบียงเล็กๆพร้อมซิงค์ข้างนอกนะครับผมสามารถเปิดออกไปรับลมได้นะครับผมนะเต็มที่บานจะเป็นบานกว้าง มีระเบียงกว้างเปิดออกได้อย่างเต็มที่นะครับรับลงแล้วจะมีซิงค์ล้างจานอยู่ข้างหน้าตัวนี้พร้อมเห็นทิวทัศน์ข้างนอกห้องต่อไปที่เราจะพาไปรับชมนะผมเป็นห้องใหญ่หัวมุมนะผมซึ่งจะเป็นมีห้องนอนกั้นแยกสัดส่วนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปรับชมกันครับ และเราจะพามารับชมห้องขนาด 36 ตารางเมตรนะครับผมซึ่งมีห้องนอนแยกต่างหากนะครับผมเป็นห้องนอนใหญ่นะครับผมด้านขวามือเราก็จะเป็นชั้นรองเท้าที่ดีไซน์เหมือนห้อง standard เหมือนกันครับเก็บง่ายแต่จะแตกต่างที่นะห้องนี้คือจะมีโซนห้องรับแขกคือจะเป็นโซนนี้ห้องนั่งเล่นหรือจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ปูด้วย top หินเช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็นเคาน์เตอร์ยาวสามารถนั่งทำงานได้ถึง2คนไม่แออัดตรงนี้เราสามารถจะวางโซฟาหรืออะไรได้อีกเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะและส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นระเบียงที่กว้างกว่าห้อง standard ตะกี้นะครับผมจะกว้างกว่า นะอันนี้จะกว้างกว่าแล้วก็มีซิงค์ล้างจานต่างหากนะห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่กว่านะเหมาะอยู่ได้กัน2คนห้องนี้นะครับผมไปดูห้องนอนถัดไปครับ นะเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนอนนะครับผมแต่ก่อนจะถึงห้องนอนนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับอันนี้เราดีไซน์ช่องตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่คือเป็นชั้นวางของและเก็บของได้นะครับผมจะเป็นระยะร่นของห้องน้ำนะครับผมระยะร่นของน้ำของตัวกำแพงแล้วก็ดีไซน์ชั้นมาเพื่อให้ผู้พักอาศัยได้วางของและเก็บของได้นะครับผมแล้วเราจะดูห้องนอนนะครับผมซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ หัวเตียงจะแตกต่างกับห้อง standard นะครับผมคืออาจจะเป็นหัวเตียงขึ้นมาระดับหน้าอกนะครับผมไม่ถึงข้างบนผมซึ่งจะให้ความดูกว้างนะเราสามารถจะวางของเล็กๆน้อยๆจุกจิกไว้บนหัวเตียงได้ตู้เสื้อผ้านะครับผมดีไซน์เหมือนกันครับเป็น2ตู้บาน soft เช่นเดียวกันบาน soft เช่นเดียวกันเก็บของเก็บอะไรได้นะครับผมนะห้องนอนนี้นะครับจะมีหน้าต่างบานใหญ่นะบานหน้าต่างบานใหญ่อยู่ทางขวามือของเตียงนะครับผมซึ่งจะได้ให้อารมณ์เห็นทิวทัศน์ข้างนอกหรือเปิดม่านมาปุ๊บเจอความสบายตา ห้องนี้นะครับผมจะทั้งหมด 36 ตารางเมตรนะครับผมคือจะแบ่งเป็นโซนง่ายๆนะครับ3โซนก็คือ 1 โซนห้องนั่งเล่นที่เรารับชมไปแล้วนะครับผมแล้วก็โซนห้องนอนนะครับแล้วก็จะเป็นห้อง1ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนะครับผมเข้าไปดูกันครับนะอันดับแรกนะครับที่จะเห็นคือตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าซึ่งอ่างจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วตัวเคาน์เตอร์ซ้ายขวาสามารถวางของได้วางครีมน้ำหรือจะวางของแต่งตัวแต่งหน้าของคุณผู้หญิงได้นะครับผมและตรงนี้นะครับก็จะเป็นชักโครกโซนห้องนี้เราจะกั้นนะครับโซนเปียกนะครับผมและโซนแห้งอย่างชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูกันครับนะครับขวามือเนี่ยขวามือนี้เราจะเป็นโซนเปียกนะครับผมเป็นโซนเปียกตัวนี้เป็นโซนแห้งชัดเจนจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นและน้ำร้อนอยู่นะครับผม และนี่นะครับผมคือผลงานการก่อสร้างนะครับผมหอพัก 6 ชั้นนะครับผม 70 ห้องนะชั้นละ 14 ห้อง แล้วก็ผลงานเฟอร์นิเจอร์ออกแบบตกแต่ง บิ้วอินนะครับผมทางบริษัทเรานะครับผม Top and Mid และ PX Syntech นะครับผมอำนวยความสะดวกตั้งแต่การออกแบบให้คำปรึกษาจากวิศวกรและฝ่ายแบบของเรานะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจนจบถ้าลูกค้าคนไหนที่จะสร้างหอพักหรือจะบ้านหรือต่อเติมหรือจะบิ้วอินตกแต่งภายในติดต่อมาทางบริษัทเราได้นะผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีทุกคนยังไม่ทำติดต่อเราก่อนก็ได้ครับแล้วเรายินดีไปดูหน้างานให้ท่านนะและสุดท้ายนี้นะผมทางบริษัทเรานะผมขอฝากผลงานทั้งบริษัท Top and Mid และ PX Syntech นะครับผมไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ